เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเด้อครับ อำเภอเดียวกันครับ เอิ้นบ่คือกันผมเงิดหลาย แต่บ้านผมตำบลกะบินเอิ้นผักกะเสียครับ <laughs> แต่ตำบลหนองขนามเพิ่นเอิ้นใบสะระแหน่ครับ
สะแงะสะแงะ
<laughs> ครับ สะแงะพร้อมครับ
เอาสะสวัสดีครับตาจอม
อ่าสวัสดีครับหน่อยช่องแซบแบบบ้านๆตัวเนี่ย
ครับผม
โอ้ยพอดีเลยครับสิก้อยบักหอยครับ ข้าวเช้าคือบ่กินเนาะ
ได้ ครับผม
โอ้ยพอดีเลยเดี๋ยวสิก้อยบักหอยเชอรี่สู่กินครับบัดนี้ นี่ครับเดี๋ยวลวกขาเสียจักหน่อยก่อนครับ ขาขาหอยเชอรี่ เอาครับใส่มือก่อนครับของแท้เอา อืม ของแท้ครับผม ลวกจักหน่อยลวกจักหน่อยอยู่บ้านเฮามีมดแดง แม่นบ่
ก็ใส่หมูแดงเนาะอยู่บ้านเนาะ
เออใส่มดแดงอยู่เฮาหูหั่งจกหั่งใส่โลดแนว อันนี้เฮาบ่มีเฮาก็ใส่
ใส่บักนาวนะครับ
บักนาวเอาอืม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่าได้แล้วครับได้แล้วครับเดี๋ยวเฮาสินำไปล้างน้ำนี่เด้อครับพี่น้องเลย บีบออกดีๆครับ ความร้อนนี่เต็มที่แล้วครับโอ้ยหอมหุยๆเลยพี่น้องเลย ขนาดบ่ได้เฮ็ดก็น้ำลายไหลแล้วครับ จักสิว่าจังไดล่ะครับฮะ เฮ็ดแบบถูกหลักอนามัยครับพี่น้องขออนุญาตใช้ของแท้พี่น้อง ใช้มือครับผม ล้างออก บ่ให้มันมีกลิ่นคาวครับตะไคร้เฮายองเข้าไปพี่น้อง
อืมคั่นตะไคร้บ่ครับ
คั่นตะไคร้ครับ ให้มันคาวออกเด้อครับ ล้างดีๆสะอาดบัดนี้ แล้วมื้อนี้เฮาสิใช้บักนาวครับ
ใส่บักนาวแทนหมูแดง
ใช้ ใช้บักนาวแทนมดแดงครับ ก็คือสิความแซ่บก็คือสิคือเก่านั่นล่ะ ห่าลางเทื่อก็สิแซ่บกว่าเก่าก็เป็นไปได้
อาจจะแซ่บกว่าเก่านะครับเนาะ
เออเพราะว่ามัน แหวกแนวหน่อยหนึ่งครับบักนาว
คั่นจักน้ำครับนี่หลายน้ำอยู่ตัวนี้
นั่นละมันจนสะอาดพุ่นละ เอาได้แล้วครับผม
รายการแล้วบ่ครับ
ได้การแล้วบัดนี้โอ้ บ่ย่อยเลยบัดนี้พี่น้องเลย เอา บัดนี้ก็สินำไปปรุงนะครับ แล้วล่ะครับ โอ้มาเด้อพี่น้อง เครื่องเทศครับอันนี้บักหอมแขกครับผมแล้วก็
มีหยังแหน่ครับ
สะระแหน่ครับบ้านเฮาเอิ้นผักกะเสียครับ
สาระแหน่
อันนี้บักหอมเปรย์ครับ
ฮะ บ้านบ้านเอิ้นผักหยังเกาะไทยบนเอิ้นผักผักหยังเกาะ
ซี่ลังซี่ลังผักกะเสียผักกะเสีย โอ้ยอุบลเอิ้นผักกะเสียเด้อครับพี่น้อง
<laughs> บนผัก บนผักสะแงบ่
เฮ้ยแตกต่างกันเอิ้นได้หลายอย่างหลายแนวบ่คือกันตัวพี่น้อง
<laughs> อัน
แต่ละเปิงบ้านนี่บ่คือกันเด้อครับ
อันนั้นก็หอมเปรย์
เออ บ้านอยู่ใกล้ๆกันอำเภอเดียวกันก็ยังเอิ้นบ่คือกันพี่น้องเอ้ย อันนี้ผักหอมบัวครับ หอมบัวหอมหน่อยครับสิใส่ก้อยบักหอยครับเดี๋ยวสิหั่น
เจ้าก็บอกว่า
หอม แขกสักก่อนพี่น้อง
ตำบลหนองคำน้ำน่ะเอิ้นเอิ้นสะระแหน่แต่ว่าตำบล
อืม แต่ว่าตำบลกาบินนั่น
กาบินน่ะ เอิ้นผักกะเสีย
<laughs> พี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเด้อครับ อำเภอเดียวกันครับเอิ้นบ่คือกันผมเงือดหลาย แต่บ้านผมตำบลกาบินเอิ้นผักกะเสียครับ <laughs> แต่ตำบลหนองขนามเพิ่นเอิ้น ใบสะระแหน่ครับ
สะแงะสะแงะ
ครับสุดสะแงะพร้อมครับ
ต้องสะแงะ
เออสิลงน้ำกันแหละครับ เอาเดี๋ยวน้ำใดก็สิขอหั่น อนุญาตใส่หั่น หอมแขกทุกคนครับเครื่องปรุงครับแซ่บๆพี่น้อง ให้พี่น้องมากินนำกันเด้อครับคือฮอดบ้านคือกันได้ผมก็ได้ ยามใดก็ช่องแบบบ้านๆเพิ่นก็มาเล่นนำครับหาแนวนั้นแนวนี้มาสู่กินครับ ว่าเฮ็ดอาหารแซ่บหรือจั่งใดล่ะ
เฮ็ดอาหารแซ่บก็คิดฮอด
เออมันแซ่บเพิ่นก็คิดฮอด ยามมันได้วันหยุดหารายโลด อยากเฮ็ดหยังกินให้พี่น้องเบิ่งว่ามัน เอาหั่นทีเดียวครับพร้อมกันเลยครับ ใส่ นี่ เครื่องเทศหลายมันก็แซ่บครับ มื้อใดล่ะสิลาบปลานิลสู่กินเพิ่น สู่ ช่องแซ่บแบบบ้านๆเพิ่นมาเล่นนำสิลาบปลานิลสู่กินอยู่ดอกจักมื้อ ปลาข่อก็ต้มแล้วครับ ยังแต่ลาบปลานิลนี่ล่ะ เฮ็ดกินแซ่บๆเบิ่ง อ้าวครับบักนาวนำมาเลยครับเครื่องปรุงครับเฮาบ่มีมดแดงครับเฮาสิใส่บักนาวครับ คันอยู่บ้านนอกเฮาใส่มดแดงหั่งหนึ่งก็พอแล้วครับหั่งใหญ่ๆมือจกๆครับ <laughs> จกขวดๆใส่รถพี่น้องนี่ <laughs> ฮะเดี๋ยวปาดไว้ก่อนครับ บักนาวก็ได้เตรียมไว้ครับ อืม นี่เฮาก็เอาจักใส่จักหน่วยก็พอแล้วครับ พอ
สองหน่วย
ฮะหรือใส่สองบ่สองเนาะ
คันมักส้มก็ใส่
สมเอาสมเอาเขาจักหน่อยสองพอดีเลย จัดไว้เลย
สุดมันนั่นตัว
สูตรอุบลครับสูตรอุบลครับพี่น้องนะบาดนี้ครับ บาดนี้เฮาสิใส่ม้วนนี้ครับ พริกเด้อครับพริกป่นครับขัวเองครับมีเล็กเพิ่นจัดให้
พริกก็คั่วเอง
เออนี่ก็จัดให้แล้วว่า ขัวเองมันยังหอมจังแซ่บครับพี่น้องบ่ต้องไปซื้อมาว่าซั่น อันนี้มันสดๆเลยครับ เฮาขัวแล้วใหม่ๆบ่ได้เก็บไว้โดนไว้ด้นไว้นานบ่มีกลิ่นครับพี่น้องใส่ลงไปครับ ให้เอาขัวลงไปอีกจักหน่อยครับ หอมโอ้ยหอมครับ โอ้ยน้ำลายไหลแล้วพี่น้องเลย อันนี้พริกครับ อันนี้มักเผ็ด ผู้มักเผ็ดก็
ยังบ่เผ็ดหลาย เผ็ดคือหยังบ่เผ็ด
นี่ครับผม ใส่ซ้ำนี่พอครับเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ บ่คือผมผมละลูกโดดเด้อใส่วบวบพุ่นเด้อ
ไปแบบนี้
น้ำนัวจักหน่อยครับใช่นี่สักพักมันยังจิกาถือพี่น้อง อ่าซอทับพี่หนึ่งครับ ลงก่อน บาดนี้กับผงนัวครับจักหน่อย นำเข้าไปอีกบ่ใส่หลายเอาโอ้ยพอดีครับ แซ่บคักบาดนี้
บ่ใส่หลายพอดี
เออ เดี๋ยวคนเขาจักหน่อยครับคนเขาหากัน โอ้ยนาวครับ แท่นมดแดงพี่น้อง บีบลงไปใส่ ใส่ของแท้เลยพี่น้องมื้อนี้ เอา ประมาณสามหน่วยคือหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งก็จะพออยู่ครับ
เดี๋ยวเราใส่เบิดเด้อที่
มันใส่อีกนิดนึง นะ ว่าอย่างนี้
เอ้ย
เออสิซีมมึงจังหน่อยพี่น้อง เป็นยังไง
ได้ที่แล้วใส่หอมลงไปแล้วบัด
ฮะ
ชิมมึงได้ที่แล้วใส่หอมลงไป
ซีมมึงครับ
เป็นไง ขาดยัง บ่เปรี้ยวบ่
พอดีครับความเปรี้ยวพอดีแล้วเดี๋ยวขาดน้ำนวลหน่อยนึง ครับผมเติมลงไป บาดนี้คือสิบ่ได้ซิมคือสิพอดีปั๊บเลยเนาะก็แซ่บอยู่ม่วนแซ่บคักพี่น้อง ใส่ผักหอมเข้าไปแห้งสีจังไปเลยได้บัดนี้ โอ้ยเครื่องปรุง ใส่ของแท้ได้พี่น้องเลย เนาะ อ่ะ คนครับคนให้เข้ากันพี่น้องเลยปรุงให้เข้ากัน โอ้ หอมห่วยๆเลยพี่น้องเลย
อืมหอมมันเนาะ
เออหอมแห้งยังวะ แซ่บครับนี่ละ
ข้าวคั่วคั่วเองก็หอม
เอาขัวเพิ่นขัวเองครับ เฮ็ดเองแบบพริกป่นหมดนั่นครับ ขัวเองเบิดซุแนวเลยเพิ่นเฮ็ดเอง แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดขายครับแต่ว่าผมขัวเองครับอยากให้พี่น้องกินแซ่บๆกันเวลาปรุงนั่นปรุงนี่ไปขายก็ได้ครับ เราบ่ซื้อมาจากตลาดครับเพราะมันเก็บไว้โดนครับผมเรียบร้อยครับ เนื้อขออนุญาตชิมนะครับ เพราะว่าใส่หอมลงไปแล้ว ลองก่อนครับ
ก็เป็น
โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้แซ่บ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 
เขามาตัวบาดนี่
อ๋อ
จัดตัว
ก้อยบกหอยเชอรี่ครับสูตรอุบลครับ แซ่บๆพี่น้อง อ่าเฮ็ดสู่ซ่องแซ่บแบบบ้านๆกินครับผมแล้วก็ อันนี้เป็นผักดองครับไม่ใช่เล็กเพิ่นห้องก็เฮ็ดแล้วครับเมื่อวานนี่มื้อนี้พอดีพอดีครับกับก้อยบกหอยพอดีเข้ากันครับ อันนี้ก็กระถินครับ แล้วก็กระเสียดครับ ผมผักเมกก็ปลูกเองครับ นี่เพิ่นปลูกไว้อยู่นี่สดๆเลยครับ มันเป็นแนวแซ่บๆพี่น้องเลยทอดปลาทูก็มีครับ
โค้กเอามาให้ป้าได้อยู่ไหน
มากินน้ำกันนะครับ พี่น้องเลย บ้านนี้ก็มากินน้ำกันครับ เอาพี่น้องครับมากินกันครับบ้านนี้ผม เป็นแนวแซ่บนะครับ เดี๋ยวขอ sample มันก่อนจักหน่อยขอ สิลองผักเมกก่อนนะครับ
ไม่ไม่เอามาแต่สวน
ก่อนอื่น ผักเมกก็มาแต่สวนนะครับข้างนอกนี่ นี่เล็กเราเอามาปลูกไว้ครับ ของอีสานบ้านเฮาเพิ่นครบสูตรเลยครับพี่น้องเลยม้อยขาดครับ บุดมีไงนะครับ หอย เชอรี่ ครับผมคำมีไง อ้อเด็ดครับผม
เป็นไง
ได้ไหมครับ
แซ่บครับบ่
แซ่บหลายแซ่บหลาย ออกตามครับพี่น้องเลย ใส่เขาก็ยังไม่ได้มันทำไงนะ <laughs> เอา
เอาสองห่อบ่พอให้แนวนี่
บ่บ่พ่อพ่อ เอา ครับผมเอา โอ้แซ่บแซ่บแซ่บครับ มากินนะครับพี่น้อง มาครับมา พี่น้องมากินกันนะครับเด้อบ้านนี้จะได้เวลากินแล้วครับก็จังไดก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแซ่บแบบบ้านๆนี้นะครับเพิ่นมาเล่นน้ำประจำครับผม ก็แค่นี้ครับมาครับมากินกันครับผม
ครับครับ
อืม